ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ดูได้เลยนะคะว่าโอ้โหเม็ดสตรอเบอรี่เยอะเลยนี่ นะคะโอ้โหแกะได้เยอะ นะคะเอ๊ะทำไม ว่า เราถึงไม่ใช้แบบอื่นนอกจากการเก็บอย่างนี้ ก็เคยเห็นในFacebook หรือว่าทาง YouTube นะคะของเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะเขาก็บอกว่า สามารถปั่นสตรอเบอรี่ได้นะคะปั่นแล้วก็ให้เอาเนื้อออกแล้วเมล็ดมันก็จะอยู่ข้างล่างเพราะว่าถ้าเมล็ดไหนที่ไม่ได้สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะลอยน้ำนะคะแล้วก็เราก็มากรองเอาอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่เผอิญว่า ของเราเนี่ยด้วยความที่เสียดายสตรอเบอรี่เพราะว่าโอ้โหเราปลูกก็ค่อนข้างยากเนาะอย่าง ลูกที่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะแกะเมล็ดพันธุ์ไปวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 นะคะพอแกะเมล็ดเสร็จเนี่ยก็เอาสตรอเบอรี่ลูกนั้นให้คุณแม่กินเพราะว่าวันวาเลนไทน์เราไม่มีกุหลาบเราก็เลยเอาสตรอเบอรี่ที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ในปีต่อไปอ่ะ ก็ให้คุณแม่กินเพราะว่าเราจะได้แบบ อย่างน้อยไม่มีอย่างอื่นให้ขอสตรอเบอรี่เป็นแม่พันธุ์นี่แหละให้แม่กินไปแม่ก็บอกว่าหวานดีอะไรอย่างงี้ค่ะลูกนี้ก็เลยโอเค งั้นก็จะมาแกะค่อยๆแกะนะคะ ค่อยๆแกะเมล็ดออกแล้วก็ ด้วยความ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบแกะเนี่ยในความรู้สึกตัวเองอะค่ะชอบแกะเม็ดสิว ชอบแกะเม็ดสิวรู้สึกซาดิสไหมคะเนี่ย ชอบแกะเม็ดสิวแล้วก็มันรู้สึกว่าพอแกะได้เรารู้สึกมันมีความสุข เลยมี เห็นอีกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะ เมล็ดสตรอเบอรี่เนี่ยมันเหมือนเม็ดสิวจริงๆเลยค่ะเหมือนเมล็ดสิวที่อยู่จมูกนะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะ <laughs> แต่รู้สึกว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวที่แบบเฮ้ยแกะออกมาได้ทีละเม็ดมีความสุข ก็เลยชอบแกะเมล็ดสตรอเบอรี่ ทีละเม็ดทีละเม็ด เสร็จแล้วก็ด้วยความเสียดายด้วยเนาะปลูกยากปลูกยากแต่ก็ทดลองกันไปเรื่อยๆค่ะ รู้สึกว่าหอมมากเลยตอนนี้รู้สึกทั้งหอม กลิ่นของสตรอเบอรี่ตอนนี้แบบหอมยวนใจมากอยากแกะเสร็จเร็วๆแล้วก็จะได้ชิมนะคะว่าจะ คงจะหวานน่าดูสตรอเบอรี่ลูกนี้นะคะขนาดสตรอเบอรี่เนี่ย 2.25 นิ้ว แล้วก็ พันธุ์นะคะทำไมลูกใหญ่จังเลยก็จะเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์ พระราชทาน 80 นะคะซึ่งมีการ เลี้ยงดูมาตั้งแต่ ต้นเล็กๆเลยนะคะต้นนี้ จะบอกว่าสตรอเบอรี่ที่ สวนของเราหรือว่าที่ศูนย์ทดลองของเราเนี่ย ของสตรอเบอรี่ภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยของเรานะคะปลอดสารเคมีเพราะว่าด้วยตัวของ ปั๊มเองนะคะเจ้าของสวน ชอบเรียนรู้ที่จะ ปลูกพืชแบบปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็มีไปเรียนรู้กับปราชญ์ชาวบ้านกลุ่มอื่นๆบ้างว่าหมักยังไงหมักปุ๋ยหมักอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาทดลองใช้เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้เรียนมาโดยตรงเนาะเราก็มีครูอย่างเช่นอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ต่างๆ ก็เข้าไปหาได้เลยค่ะ คิดว่าไม่ค่อยจะห่วงความรู้กันคือบอกเต็มที่ไม่ห่วงความรู้ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ยิ่งยิ่งดีเลยค่ะ ให้ความรู้ที่ดีมากแล้วเราก็มาปรับใช้นะคะ ก็ ตอนนี้ก็โหได้สตรอเบอรี่ลูกที่แบบ ลูกโตแล้วก็เมล็ดเต่งๆทั้งนั้นเลยนะคะโอ้เม็ด ตอนนี้ น่าจะ หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้ายังไงก็ ใครที่อยากรู้หรือว่าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกสตรอเบอรี่โดยใช้เมล็ดนะคะ ที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทย ก็เข้ามาดูได้นะคะ จากสตรอเบอรี่ภูหอ มีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนกันเนาะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าเคย search ใน YouTube ไม่ค่อยมีค่ะ เป็นภาคภาษาไทย ส่วนมากก็จะมีภาคภาษาอังกฤษนะคะ ก็ใครที่ ฟังภาษาอังกฤษได้บ้างไม่ได้บ้างก็ลองไปศึกษานะคะ หรือว่า search ในที่ YouTube คำว่า how to grow strawberry by ไม่ใช่สิ how to grow strawberry from seed นะคะ how to grow ก็คือปลูกสตรอเบอรี่ยังไงนะคะ from seed ก็คือจากเมล็ด วิธีเขาก็จะมีบอกเหมือนกัน ส่วนถ้าใครที่ ฟังภาษาอังกฤษ ไม่ค่อยได้นะคะ ก็มาติดตามที่ Facebook หรือว่า YouTube ของเรานะคะ ของ สตรอเบอรี่ภูหอ เดี๋ยวก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ คือเราก็ศึกษาจากที่อื่นหลายๆที่ แล้วก็ลองมาเรียนรู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยวิธีการเนี้ยมันใช้ได้ไหมเนาะ ถ้าใช้ได้เราก็พัฒนากันต่อไป ถ้าใช้ไม่ได้เราก็เรียนรู้ใหม่นะคะ เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ย คิดว่าไม่หมดแค่นี้แน่ เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครยังไม่กล้าเรียนรู้ก็ลองให้สตรอเบอรี่ภูหอลองไปก่อน ถ้าประสบความสำเร็จแล้วค่อยตามมาก็ไม่ว่ากันนะคะ สำหรับตอนนี้ก็จะเอาเมล็ดสตรอเบอรี่ที่แกะออกมาได้นะคะ ไป ผึ่งให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะลงไปเพาะชำสำหรับวันนี้นะคะ วันที่เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่ 20 นะคะ 20 กุมภาพันธ์ 2559 นะคะ อันนี้ลองจดบันทึกไว้นะคะ ว่าการทำอะไรก็บันทึกไว้ว่าวันนี้เราวันแรกที่ เริ่มเก็บเมล็ด แล้วเราก็จะพักไว้อีกกี่สัปดาห์ แล้วก็ค่อยลง แล้วจะดูว่า ต้นของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามต่อไปใน ครั้งต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ